จึ้งมากเว่อร์ แอฟ ทักษกร พาย้อนวัย Y2K แบบนี้เรียกแม่ไม่ได้แล้ว เป็นสเปคของหนุ่มๆหลายคนเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสวยหวาน เรียบร้อย พูดน้อยวางตัวดีมาโดยตลอด และไม่แปลกใจที่ใครได้ร่วมงานด้วยต่างประทับใจไม่ลืม นอกจากนี้เรื่องความสวยก็สร้างชื่อถูกชื่นชมอยู่ตลอด แม้ปัจจุบันจะอายุ 42 ปี แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วแต่ยังออร่าเปล่งปลั่งมองไม่มีเบื่อ ล่าสุด แอฟ ทักษอร ก็ได้โพสต์ภาพตามกระแสวัยรุ่น Y2K พร้อมแคปชั่นระบุว่า Y2K กับสามแซ่บวันนี้ งานนี้แฟนคลับต่างพากันกดไลค์ คอมเมนต์รัวๆคนอะไรสวยทุกอิริยาบถจริงๆ